สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เสี่ยวฉียิ้มและพูดขึ้นว่ากฎสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าหลานเซียนหยูทำให้พวกเขามีผลเพิ่มขึ้นอย่างมาก การรักษากฎเหล่านั้นจะมีความหมายที่แตกต่างออกไป เจ้าสามารถขออนุมัติพิเศษจากผู้อำนวยการได้ หลักฐานก็คือมันกำลังดำเนินไปจริงๆ เพื่อให้มีผลเร่ง หลิงยี่ยี่กล่าวว่าถ้าอย่างนั้น ข้าจะบอกพวกเขาว่า หากการทดสอบสำเร็จ ข้าจะให้โอกาสพวกเขาอีกครั้ง ซึ่งปลอดภัยกว่า นั่นคือทั้งหมด ในเวลานี้หลานเซียนโหยได้กลับไปที่ห้องของเขาแล้วและเขากำลังบอกจีฮงบิน เกี่ยวกับการสอบในวันนี้ หลังจากฟังคำบรรยายของเขาจีฮงบินก็มึนงงเล็กน้อย เช่นกัน เจ้าไม่รู้จริงๆเหรอว่าเกิดอะไรขึ้น หลานเซียนหยูพูดด้วยใบหน้าที่ไร้เดียงสา ข้าก็ไม่รู้ จู่ๆจีฮงบินก็หัวเราะโล่งใจมาก และตบไหล่หลานเซียนหยู อาจารย์เป็นอะไรไป มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ หลานเซียนหยูแทบจะไม่เห็นรอยยิ้มของจีฮงบิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอยยิ้มที่มีความสุขจากใจจริงแบบนี้ มันหายากยิ่งกว่าดังนั้น เขาจึงรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยที่จะถูกอาจารย์ หัวเราะเยาะ จีฮงบินกล่าวว่า ไม่มีอะไรผิดปกติมันดีมากตอนนี้ ข้าเกือบจะแน่ใจแล้วว่าเจ้าจะต้องได้เข้าโรงเรียนอย่างแน่นอน อะไรนะ เข้าโรงเรียนงั้นเหรอ แต่การสอบยังไม่จบ หลานเซียนหยูกล่าวด้วยความประหลาดใจ จีฮงบินยิ้มและพูดว่า เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าคำขวัญประจำของโรงเรียนซือไหลเคอร์คืออะไร รับเฉพาะสัตว์ประหลาดและไม่รับคนธรรมดา วิญญาจารย์เช่นเจ้าที่มีลักษณะพิเศษเช่นนี้ พวกเขาจะไม่มีวันปล่อยให้เจ้าไป แม้ว่าเจ้าจะมีอะไรก็ตาม หรือว่าเจ้าจะสอบไม่ผ่าน ข้าเชื่อว่าสถาบันการศึกษาก็จะเก็บเจ้าไว้แม้ว่าเจ้าจะเป็นแค่เด็กฝึกหัดก็ตาม ข้าเกือบแน่ใจว่าความสามารถพิเศษที่เจ้าแสดงไม่เคยปรากฏในโรงเรียนซือไดเคอร์ เหมือนที่เฉินเล่ยพูดก่อนหน้านี้ว่าหลิงยี่ยี่บอกเขาว่า เขาสามารถที่จะเข้าและลงทะเบียนล่วงหน้าได้ ข้าเชื่อจริงๆว่าเพราะวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้านั้นพิเศษมากและมีความสำคัญในการวิจัยอย่างมากตอนนี้ข้ามั่นใจว่าเจ้าทั้งคู่น่าจะได้รับเข้าสู่โรงเรียนซือไหลเคอร์อย่างแน่นอน หลานเซียนหยูตกตะลึงแต่ก็สงบลงในไม่ช้าอาจารย์อย่าเพิ่งบอกเจ้าอ้วนเกี่ยวกับการคาดเดาของท่านวันนี้เขาไม่ง่ายที่จะให้กำลังใจดังนั้นเขาจึงตัดสินใจทำงานหนักเป็นการดีกว่าที่จะกดดันเขาเล็กน้อยถ้าสิ่งนี้ถ้าไม่มีแรงกดดันเขาจะขี้เกียจเป็นพิเศษ จีหงบินหัวเราะและพูดว่า ข้าไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มันไม่ง่ายเลยที่จะไม่ทำงานหนักหลังจากเข้าโรงเรียนซือไหลเคอร์ อันที่จริงตอนแรกข้าก็เป็นคนขี้เกียจเหมือนกันแต่หลังจากที่ข้ามาที่นี่สภาพแวดล้อมโดยรอบทำให้ข้าขี้เกียจไม่ได้นับประสาอะไร เมื่อพูดถึงเรื่องนี้จีหงบินหยุดชั่วคราวมองไปที่ดวงตางงงวยของหลานเซียนหยูและพูดว่าเมื่อเจ้าเป็นสมาชิกของโรงเรียนซือไหลเคอร์จริงๆเจ้าจะรู้โดยธรรมชาติและตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เจ้าจะรู้แต่ทว่า ข้าสามารถบอกเจ้าได้เป็นข้อมูลพื้นฐานเท่านั้นเหตุผลหลักที่โรงเรียนซือไหลเคอร์รับสมัครนักเรียนเพียงสามสิบคนต่อปีคือปัญหาด้านทรัพยากร ในโรงเรียนซือไหลเคอร์ทุกคนต้องพึ่งพาความสามารถของตนเองในการแสวงหาทรัพยากรที่มากขึ้น ทรัพยากรของสถาบันการศึกษาจะไม่ได้รับการจัดสรรอย่างเท่าเทียมกันสำหรับทุกคน แต่ใครก็ตามที่มีความสามารถมากกว่าก็จะได้รับทรัพยากรมากขึ้นดังนั้นหากเจ้าไม่ทำงานหนักเจ้าก็จะถูกทิ้งในไม่ช้าจนกว่าจะถูกกำจัดแม้ว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์จะรับสมัครนักเรียนเพียงสามสิบคนต่อครั้งแต่มีสิบห้าคนที่สามารถเข้าสู่ลานด้านในได้และนักเรียนทุกคนที่รับเข้าสู่ลานด้านในเท่านั้นที่ข้ารู้อย่างน้อยก็มีความแข็งแกร่งในระดับราชทินนามพรหมยศตอนนั้นข้าอายุสิบเจ็ดในที่สุดข้าก็ต้องออกจากสถาบันการศึกษาเพราะข้ายังไม่ถึงระดับราชทินนามพรหมยศจนถึงตอนนี้ช่องว่างระหว่างโรงเรียนซือไหลเคอร์และลานด้านในของโรงเรียนซือไหลเคอร์นั้นใหญ่เกินไปจริงๆหลานเซียนหยูถามด้วยความสงสัยว่าการแข่งขันเพื่อทรัพยากรงั้นเหรออาจารย์ท่านหมายถึงอะไรโดยการแข่งขันเพื่อทรัพยากรจีฮงบินกล่าวว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์อุดมไปด้วยทรัพยากรโดยเฉพาะทรัพยากรจากวัสดุธรรมชาติและสมบัติของโลกซึ่งเป็นแห่งแรกในสหพันธ์ข้าไม่รู้ว่าสถาบันเอามันมาจากไหนข้าเพิ่งอ่านในข้อมูลสถาบันศึกษาและสำนักถังร่วมกันโดยอาศัยพลังชีวิตของต้นไม้นิรันดร์ เราสร้างถ้ำสวรรค์วัสดุและสมบัติดินพิเศษเพื่อปลูกและฝึกฝนด้วยตัวเอง สมบัติสวรรค์วัสดุและโรคเหล่านี้ช่วยได้มากให้กับวิญญาจารย์ของเรา แต่เพื่อไม่ให้ใช้ต้นไม้นิรันดร์พลังชีวิตของต้นไม้มากเกินไปดังนั้นจำนวนของสมบัติเหล่านี้ที่มีการฝึกฝนจึงมีจำกัด หากนักเรียนต้องการได้รับ พวกเขาจำเป็นต้องบริจาคให้กับสถาบัน ถึงจะได้รับและรับเหรียญตราของโรงเรียนซือไหลเคอร์เพื่อแลกกับมัน เหรียญตราแบ่งออกเป็นหลายระดับตั้งแต่ป้ายขาว ระดับต่ำสุดไปจนถึงป้ายแดง ระดับสูงสุด ดังนั้นหากเจ้าต้องการแข็งแกร่งขึ้นโดยรับธรรมชาติ วัสดุและสมบัติทางโลกเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง มันเป็นทางลัดที่แน่นอน เพียงแต่มีเหรียญตราของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ซึ่งหาได้ไม่ง่ายนัก หลานเซียนหยูกล่าวว่าตรานี้เป็นสีเดียวกับวงแหวนวิญญาณหรือไม่ จีฮงบินพยักหน้าและพูดว่าใช่ มันยากมากที่จะได้รับเหรียญตรา เช่นเดียวกับวงล้อนำโชคที่เจ้าเคยใช้มาก่อน เจ้าต้องการใช้วงล้อนำโชคในสถาบันการศึกษาเจ้าต้องจ่ายสำหรับป้ายสีเหลืองสามใบ สำหรับสีเหลืองหนึ่งใบ เท่ากับสีขาวสิบใบ เจ้าคิดว่ามันหายากสำหรับเจ้าที่จะชนะการแข่งขันชิงแชมป์การคัดเลือกหรือไม่ แต่ให้ข้าบอกเจ้าว่ามันยากกว่ามาก การได้ป้ายสีขาวสามสิบอัน หรือป้ายสีเหลืองสามอันในโรงเรียนซือไหลเคอร์ ในอนาคตเจ้าจะค่อยๆรู้นอกจากนี้เหรียญซือไหลเคอร์ไม่เพียงแต่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นสมบัติทางธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวิธีการฝึกฝนบางอย่างด้วย รวมถึงศิลปะการต่อสู้โบราณนอกจากนี้ เหรียญซือไหลเคอร์ไม่เพียงสามารถแลกเปลี่ยนได้ในสถาบันการศึกษาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงกองกำลังหลักทั้งหมดในเมืองซือไหลเคอร์ รวมถึงหอจิตวิญญาณสำนักถัง และเหรียญซือไหลเคอร์นั้นมีอยู่ทั่วไป แน่นอนว่าพวกมันถูกจำกัดไว้ในเฉพาะเมืองซือไหลเคอร์เท่านั้น ดังนั้นที่นี่จึงไม่ใช้เงิน เหรียญซือไหลเคอร์นั้นหายากมากสกุลเงิน แม้แต่ในโลกโต้หลัว เหรียญซือไหลเคอร์ก็สามารถแลกเป็นเหรียญโต้หลัวได้ ป้ายสีขาวที่ระดับต่ำสุดสามารถแลกเป็นเหรียญโต้หลัวหนึ่งร้อยเหรียญในโลกโต้หลัวได้ เหรียญโต้หลัวเจ้ายังทราบดีถึงความยากในการได้มา หลานเซียนหยูกล่าวว่างั้นเราแลกเหรียญโต้หลัวเป็นเหรียญซือไหลเคอร์ได้หรือไม่ จีฮงบินกล่าวว่าสิ่งนี้เป็นไปได้เหรียญโต้หลัวเป็นที่นิยมทั่วสหพันธ์ในแง่หนึ่ง เหรียญโต้หลัวยังสามารถหมุนเวียนได้โดยตรงดังนั้นสถาบันจึงอนุญาตให้มีการแลกเปลี่ยนได้ หลานเซียนหยูหรี่ตาลงเล็กน้อย คิดอย่างลับๆในใจ หลังจากเข้าเรียนที่โรงเรียนซือไหลเคอร์แล้วดูเหมือนว่าการได้รับเหรียญซือไหลเคอร์เป็นสิ่งสำคัญที่สุด จีฮงบินกล่าวว่าพักผ่อนให้เพียงพอ การประเมินในวันพรุ่งนี้จะไม่ใช่การต่อสู้แบบเวทีกลุ่มอย่างแน่นอน หลานเซียนหยูผงะทำไม จีฮงบินยิ้มและพูดว่า พ่อมันจะไม่ต้องตกรอบมากเกินไป ถ้ามีรอบอื่นก็จะเหลือคนน้อยเกินไป ในการต่อสู้แบบเวทีกลุ่มวันนี้ การแข่งขันไม่ได้เกี่ยวกับความแข็งแกร่งแต่เป็นโชคสำคัญกว่า โชคงั้นเหรอหลานเซียนหยูดูว่างเปล่า จีหงบินยิ้มแล้วพูดว่าใช่ ในหลายๆกรณีโชคของบุคคลนั้นสำคัญมากจริงๆตัวอย่างเช่น หากคู่ต่อสู้ที่เจ้าพบในวันนี้ไม่ใช่ทีมของวิญญาจารย์ที่มีสามวงแหวนแต่เป็นสี่วงแหวนพวกเขาจะไม่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของสายเลือดของเจ้าไม่ถูกต้องเจ้าจะชนะได้ง่ายๆหรือไม่หรือไม่ถ้าเจ้าได้พบกับวิญญาจารย์ที่มีห้าวงแหวนที่เจ้ากล่าวถึงเจ้าจะสามารถชนะได้หรือไม่ แม้ว่าโชคจะไม่แน่นอนแต่ในบางกรณีมันจะมีบทบาทชี้ขาดผลกระทบ โรงเรียนซือไดเคอร์มีเรื่องลึกลับมากมายข้าเกือบจะแน่ใจว่าก่อนการแข่งขันในการต่อสู้แบบกลุ่มของเจ้าวันนี้สถาบันการศึกษาต้องใช้วิธีพิเศษบางอย่างเพื่อปรับโชคของเจ้าให้เป็นสถานะพิเศษจากนั้นก็จับฉลากการต่อสู้บนเวทีแบบกลุ่มตัวอย่างเช่นทีมที่พบกับหยวนเอินเย่ฮุยต้องโชคไม่ดีดังนั้นนักเรียนที่อยู่จึงเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างโชคดีกว่า หลานเซียนหยูกระพริบตาเป็นไปได้ไหมที่จะทำเช่นนี้โรงเรียนซือไหลเคอร์แตกต่างจริงๆแล้วการประเมินครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไร หลานเซียนหยูถามอย่างสงสัย จีฮงบินกล่าวว่าสิ่งสำคัญที่สุดเกี่ยวกับโรงเรียนซือไหลเคอร์คือการสอนนักเรียนตามความถนัดทุกคนมีลักษณะเฉพาะและศักยภาพของตัวเอง การพัฒนาศักยภาพทั้งหมดของอัจฉริยะที่โดดเด่นคือสิ่งที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ต้องการจะทำนี่คือเรื่องจริงสำหรับพวกเจ้าทุกคนดังนั้นการทดสอบครั้งต่อไปควรเกี่ยวข้องกับความสามารถส่วนบุคคลของเจ้านั่นคือการทดสอบส่วนบุคคลในตอนท้ายจะมีการทดสอบขั้นสุดท้ายการประเมินทั้งสามครั้งจะเป็นตัวตัดสินว่าใครสามารถอยู่ได้ในที่สุดการทดสอบส่วนบุคคลงั้นเหรอดวงตาของหลานเซียนหยูแสดงความกังวลเขาไม่ได้เป็นห่วงตัวเองแม้แต่เฉียนเล่ยแต่หลิวเฟิงนั่นสิเมื่อเทียบกับเขาและเฉียนเล่ยแล้วหลิวเฟิงนั้นมีความโดดเด่นน้อยที่สุดและความแข็งแกร่งของเขายังไม่ถึงระดับวงแหวนที่สามด้วยซ้ำเขาสามารถผ่านการทดสอบส่วนตัวได้หรือไม่ จีฮงบินมองเขาอย่างลึกซึ้งพูดขึ้นว่า ทุกคนมีแนวทางของตัวเองข้าเข้าใจความคิดของเจ้าเจ้าหวังว่าสหายของเจ้าจะตามเจ้าได้อยู่เสมอแต่ทว่าเจ้าคนเดียวไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของผู้อื่นหากพวกเขาพึ่งพาแต่เจ้าแล้วพวกเขาจะไปต่อไม่ได้และไม่สามารถเติบโตต่อไปกับเจ้าได้ดังนั้นหากพวกเขาต้องการอยู่จริงๆและอยู่ให้ได้พวกเขาไม่เพียงต้องพึ่งพาเจ้าเท่านั้นแต่ยังพึ่งพาตัวเองอีกด้วยหลานเซียนหยูเงียบใช่เขาต้องการใช้ความพยายามของตัวเองมาโดยตลอดในการพาเพื่อนๆมาที่โรงเรียนซือไดเคอร์ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาสัญญากับเฉียนเล่ยและหลิวเฟิง แต่ทว่าบางครั้งกำลังคนก็หมดลงและตอนนี้เขาสามารถทำอะไรได้บ้างภายใต้สถานการณ์ที่มีวิธีการประเมินที่แตกต่างกัน เจ้าคนบ้าและเจ้าคนอ้วนเจ้าสองคนต้องทำงานหนักให้มากกว่านี้ เช้าวันรุ่งขึ้น หลานเซียนโหยเห็นเฉียนเล่ยและเหลียวเฟิงอีกครั้ง เหลียวเฟิงดูเคร่งขรึมในขณะที่เฉียนเล่ยดูเหนื่อยล้าราวกับว่าเขายังไม่ตื่น เซียนโหยข้าฝึกฝนมาทั้งคืน ข้าฝึกฝนหนักไปหรือไม่ เฉียนเล่ยพูดกับหลานเซียนโหยด้วยรอยยิ้ม หลานเซียนโหยไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่มองไปที่เขาจากนั้นมองไปที่เหลียวเฟิง ดวงตาของเขาซับซ้อน มีอะไรงั้นเหรอ พลังจิตของเฉียนเล่ยก็สูงเช่นกัน และเขากระตือรือร้นมากที่จะพบว่ามีบางอย่างผิดปกติกับอารมณ์ของเขา หลานเซียนโหยพูดเบาๆว่า การประเมินในวันนี้อาจเป็นเรื่องส่วนตัว เฉียนเล่ยตัวแข็งเห็นได้ชัดว่าหลิวเฟิงที่อยู่ข้างๆเขาขมวดคิ้วอย่างเห็นได้ชัด ส่วนตัวหมายถึงจะไม่อยู่ด้วยกัน โดยส่วนตัวแล้วมันหมายความว่าความแข็งแกร่งที่อ่อนแอของพวกเขาแต่ละคนจะถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้เฉียนเล่ยและหลิวเฟิงจำได้ว่าพวกเขาเป็นอย่างไร ก่อนที่หลานเซียนหยูจะเข้าเรียนในชั้นเรียนเยาวชนที่มีพลังงานสูง บรรยากาศดูเงียบลงเล็กน้อยหลานเซียนหยูเปิดปากของเขา แต่เขาพบว่าในขณะนี้เขาไม่รู้จะพูดอะไรเช่นกัน ข้ายังขอเพื่อนไม่ได้เลย หลิวเฟิงหัวเราะทันที เซียนหยู มีอะไรหลานเซียนหยูมองไปที่เขา หลิวเฟิงมองไปที่เขาและพูดอย่างจริงจัง ขอบคุณ ถ้าไม่ใช่พ่อเจ้าบางที เจ้าอ้วนกับข้าคงถูกคัดออกจากชั้นเรียนเยาวชนพลังสูงไปแล้ว ถ้าไม่มีเจ้า เราก็ไม่สามารถมาถึงที่นี่ที่เราอยู่ทุกวันนี้ เจ้าคือคนที่พาเราไปที่การทดสอบในวันนี้ของโรงเรียนซือไดเคอร์ สำหรับเรามันเกินที่เราจะทำได้แล้ว ข้าเข้าใจความหมายของการแข่งขันส่วนบุคคล ข้าจะพยายามให้ดีที่สุดถึงข้าจะสอบไม่ผ่านก็ไม่เสียใจเหมือนกัน มันคือความบกพร่องของข้าเองดังนั้น เจ้าไม่ต้องห่วงข้า ถ้าข้าสอบไม่ผ่านจริงๆ มันคือปัญหาของข้า เจ้าเก่ง ตั้งใจสอบให้ผ่าน ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องทำได้ ไม่รู้ว่าเจ้าอ้วนจะคิดยังไง แต่ถึงข้าสอบไม่ผ่านก็ไม่เสียใจ ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อจะไม่ให้เสียใจ มันก็พอแล้ว เฉียนเล่ยกระพริบตา เจ้าคนบ้า เจ้าหมายความว่ายังไง เป็นไปได้ไหมที่เฉียนเล่ยจะถูกตำหนิเพราะสอบไม่ผ่าน ลองดูสิเมื่อวานข้าไม่ได้ฝึกฝนอย่างไร้ประโยชน์และตอนนี้ข้ามีความคิดใหม่ๆนอกจากนี้ ใครจะไปรู้ว่าการประเมินส่วนตัวคืออะไรบางที มันก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ ข้าจะต้องเป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอน เมื่อมองไปที่รอยยิ้มของทั้งสองหลานเซียนโหยก็รู้สึกไร้พลังเป็นครั้งแรก อาศัยสติปัญญา ความสามารถในการบังคับบัญชาและการส่งเสริมพิเศษมาช้านาน เขานำคู่หูของเขาไปที่ข้างหน้าจนสุดทาง และชนะจนได้แชมป์ของการทดสอบ และการแข่งขันคัดเลือก พวกเขายังพอใจกับมัน แต่ทว่าในขณะนี้เขาตระหนักว่าเมื่อพวกเขาไม่มีความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง พวกเขายังคงต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา หากไม่มีความแข็งแกร่งก็หมายความว่าทุกสิ่งจะไม่อยู่ในการควบคุมของพวกเขาอีกต่อไป และความรู้สึกที่ไม่สามารถควบคุมได้หลานเซียนโหยไม่ชอบมันมากนัก จาก สามร้อย คนของเมื่อวานเหลือเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนของวันนี้ ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เพราะเมื่อหลานเซียนโหยรู้สึกอ่อนแอเล็กน้อย เขาก็เห็นร่างที่คุ้นเคยสามร่าง มันคือรีฮาน รีบินและเจียหยูที่แพ้ให้กับพวกเขาในเวทีการต่อสู้แบบทีมเมื่อวานนี้ ในเวลานี้พวกเขาทั้งสามยืนอยู่ไม่ไกล โดยมีหลิงเย่เย่มองพวกเขา ทั้งสามมองเขาด้วยสายตาที่ซับซ้อน แต่ไม่มีท่าทีเป็นศัตรู พวกเขายังไม่ถูกกำจัดงั้นเหรอ ทำไมพวกเขายังไม่ออกไป เป็นไปได้ไหมว่าโรงเรียนซือไรเคอร์รู้สึกยุ่งยากเกี่ยวกับเวทีการแข่งขันแบบกลุ่มเมื่อวานนี้ ในขณะที่หลานเซียนโหยกำลังเดาอย่างลับๆ หลิงเย่เย่ก็พาทั้งสามคนไปแล้ว วันนี้เป็นการแข่งขันรายบุคคล ส่วนคนอื่นๆจะติดตามผู้ควบคุมในภายหลัง และเลือกรายการแข่งขันที่พวกเขาจะเข้าร่วม หลานเซียนหยูมากับข้าก่อน หลิงเย่เย่กล่าว เฉียนเล่ยและหลิวเฟิง เห็นพวกเขาทั้งสามคนอย่างเป็นธรรมชาติ ในใจของพวกเขาแน่นแฟ้น และพวกเขาก็หันไปมองหลานเซียนหยูในเวลาเดียวกัน หลานเซียนหยูกล่าวว่า ไม่เป็นไรมาเถอะพวกเจ้า ข้าจะไปก่อน แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมหลิงยี่ยี่ถึงพาเขาไปที่นั่น แต่จากการวิเคราะห์ของอาจารย์จีเมื่อวานนี้ เขายังคงเดาบางอย่างในใจ ความเป็นไปได้ที่ใหญ่ที่สุดคือเขาควรทำซ้ำสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานเพื่อยืนยันความพิเศษของเขา หลังจากเข้าไปในรถนำทางวิญญาณข้างนอกแล้ว รถของหลิงยี่ยี่ก็สตาร์ทและเร่งความเร็วในทันที และพุ่งตรงเข้าไปในสถาบันการศึกษาด้วยความเร็วที่เร็วมาก หลานเซียนโหยปรับตัวเข้ากับความเร็วได้ดีมากดังนั้น เขาจึงไม่ตอบสนองมากเกินไปตรงกันข้าม รีฮาน และทั้งสามคนในรถพังงะ และรีบคาดเข็มขัดนิรภัยให้แน่น หลานเซียนโหยนั่งในที่นั่งร่วม ส่วนรีฮาน และคนอื่นๆนั่งแถวหลังในความเป็นจริง หลิงยี่ยี่ ได้เฝ้าสังเกตปฏิกิริยาของพวกเขาทั้งสี่คน เมื่อเห็นสีหน้าของหลานเซียนโหยตามปกติภายใต้รถด่วนของเธอ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะปรับตัวเข้ากับความรู้สึกกดดันกับที่รุนแรงนี้ได้ ในไม่ช้ารถก็หยุดที่หน้าอาคารเรียน หลิงยี่ยี่กล่าวว่า พวกเจ้าทุกคนตามข้ามา เมื่อเดินเข้าไปในอาคารเรียนการสอน การตกแต่งภายในอาคารจะเน้นสีเขียวและสีขาวเป็นหลัก สดชื่น และเต็มไปด้วยบรรยากาศของธรรมชาติ ซึ่งช่วยเติมเต็มลมหายใจอันแรงกล้าของชีวิต ในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ให้สดชื่น และเป็นธรรมชาติ ทั้งสี่คนติดตามหลิงยี่ยี่ โดยไม่พูดคุยกันหลีฮาน และคนอื่นๆมองไปที่หลานเซียนหยูเป็นครั้งคราว แต่หลานเซียนหยูไม่ได้มองไปที่ด้านข้าง ในไม่ช้าพวกเขาทั้งสี่ก็ถูกพาไปยังสถานที่ ซึ่งคล้ายกับห้องเรียน ซึ่งมีห้องโดยสารจำลองสีเงินและสีขาว มันแตกต่างจากห้องโดยสารจำลองก่อนหน้าของหลานเซียนโหยที่โรงเรียนเทียนหลัวเล็กน้อยและมันใหญ่กว่า เจ้าทั้งสี่แต่ละคนเข้าไปในห้องโดยสารจำลองและเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีเดิมของเจ้าหลิงยี่ยี่ดำเนินการและในไม่ช้า ห้องโดยสารจำลองทั้งสี่ก็ค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นห้องโดยสารที่อยู่ด้านใน พวกเขาทั้งสี่มักจะเข้าไปในห้องโดยสารจำลองเพื่อฝึกฝน ดังนั้นพวกเขาจึงคุ้นเคยกันโดยธรรมชาติ ดังนั้นพวกเขาจึงแยกกันเข้าไป ควรทดสอบในห้องโดยสารจำลองหรือไม่ หลานเซียนโหยคิดกับตัวเอง เป็นเรื่องดีที่จะลองดู พวกเขาเองไม่รู้สึกถึงกระบวนการของเมื่อวานดังนั้น พวกเขาทำอีกครั้ง เขาก็รู้สึกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในร่างกายของเขา ซึ่งจริงๆแล้วจะทำให้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของอีกฝ่ายไม่ถูกต้อง ประตูห้องโดยสารปิดลง และความมืดอยู่เพียงชั่วครู่ ซึ่งแตกต่างจากกระบวนการปกติที่มากเกินไป ในห้องโดยสารจำลองเพียงชั่วครู่หลานเซียนโหยก็พบว่าเขาอยู่ในโลกของโต้หลัวแล้ว แน่นอนว่ามันไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเทียนหลัวดั้งเดิม แต่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แปลกประหลาด
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ